สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับและท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่องทาง Facebook แฟนเพจธรรมชาติวัฒนธรรมประเพณีที่ท่องเที่ยวนะครับ คลิปนี้ก็นำทุกท่านเข้าสู่แปลงมันสำปะหลังอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้คลิปก่อนที่เราคุยกับมันสำปะหลังนะครับดูอาการใบก็เริ่มจะเปลี่ยนนะครับ สักเล็กน้อยนะครับก็ เขาต้องการธาตุอาหารเพิ่มนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่ามันก็ยิ่งโตนะครับยิ่งโตก็ต้องยิ่งเพิ่มสารอาหารนะครับ คลิปนี้เราจะมา ให้สารอาหารทางใบนะครับด้วยการฉีดน้ำหมักมูลสุกรนะครับ น้ำหมักขี้หมูของเรานะครับท่านผู้ชม ในช่วง3 เดือนแรกนะครับที่เราใส่มา1 ลิตรนะครับ1 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตรนะครับน้ำหมัก1 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเพิ่มปริมาณนะครับเพราะมันโตมันใหญ่นะครับ ก็ต้องการสารอาหารเพิ่มนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกครึ่งลิตรนะครับ ใส่ 1.5 ลิตรนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ซึ่งจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งจัดมานานนะครับ ก็มันสำปะหลังก็แสดงอาการนะครับขาดธาตุสังกะสีธาตุเหล็กแคลเซียมนะครับ เราก็จะมาเพิ่มให้นะครับ เมื่อต้นสูงใหญ่นะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยอันอื่นนะครับ ปุ๋ยเคมี สูตรอื่นไม่ต้องใส่นะครับรอใส่0060อย่างเดียวนะครับถ้าอยากใส่ ถ้ามันสูงนะครับ3 เดือนมันจะสูงท่วมหัวนะครับก็ให้ใส่0060นะครับแล้วก็จัดการใบ ถ้าใบเยอะใบหนานะครับจัดการใบให้มันโปร่งนะครับท่านผู้ชมให้มันโปร่งเพื่อแสงจะได้ลอดผ่านนะครับจะได้บำรุงหัวได้ดีนะครับท่านผู้ชมมาคลิปนี้มาพ่นน้ำหมักมูลสุกรต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับ กับการให้ธาตุอาหารมันสำปะหลังนะครับ ก็เสร็จสิ้นสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่แนะนำท่านผู้ชมนะครับ หลังจาก 3 เดือนนะครับ เราก็เพิ่มนะครับ เพิ่มน้ำหมักมูลสุกรนะครับ ขึ้นเป็น 1.5 ลิตรนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ไปจนเลิกฉีดนะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยว 4 ถึง 5 เดือนนะครับ เราก็จะมาใส่ 0060 แล้วก็จะมาตัดแต่งกิ่งนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาตัดแต่งกิ่ง คือการตัดแต่งกิ่งคือหนึ่งเหง้าที่มีสามกิ่งนะครับ ก็ให้ตัดทิ้งหนึ่งกิ่งนะครับ เพื่อให้โล่งให้โปร่ง ให้แสงลอดผ่านพื้นไปได้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าหากแตกกลางลำนะครับ กลางลำต้นจะมีกิ่งแตกกลางลำต้นนะครับ ฉีดน้ำหมักขี้หมูมันจะมีกิ่งที่แตกกลางลำต้นนะครับ เราก็ตัดทิ้งนะครับ กิ่งที่แตกกลางลำต้นนะครับ ท่านผู้ชม กับเทคนิคดีๆนะครับ เทคนิคที่ทำมันสำปะหลัง เทคนิคของคนบ้านะครับ ถ้าหากกลัวคนพูดว่าบ้าก็อย่าทำเหมือนบ่าวซนนะครับ แต่ทำแล้วเห็นผลบ้าก็ยอมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe คนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ในการติดตาม Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวซนทำคลิปดีๆมาฝากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ